ครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับเดี๋ยวในวันนี้ก็จะมาสาธิตในส่วนของระบบสารสนเทศของโรงเรียนแม่แจ่มนะครับในส่วนของการลงทะเบียนตารางสอนนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นตอนนี้คุณครูเตรียม ตารางสอนให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะกรอกตารางสอนพร้อมกันนะครับ คุณครูเข้าระบบสารสนเทศนะครับ จากนั้นไปในส่วนของกำหนดตารางสอนนะครับให้คุณครูไปคลิกที่ลงทะเบียนรายวิชานะครับ จากนั้นในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะครับก็ยังไม่พบข้อมูลรายวิชาใดๆนะครับก็ไปคลิกเลือกนะครับ กลุ่มสาระให้เรียบร้อยนะครับรหัส วิชา ต้องไม่เคาะนะครับไม่เว้นวรรคนะครับต้องพิมพ์ติดกันไปเลยนะครับมีเพียงแค่หกตัวอักษรเท่านั้นนะครับวสองหนึ่งหนึ่งแปดสองไม่เคาะนะครับพิมพ์ติดกันทั้งหมดนะครับทุกตัวอักษรนะครับ วิทยาการ เลือกประเภทวิชาให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นคลิกที่เพิ่มนะครับ ตอนนี้วิชาเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณครูกรอกรหัสวิชาผิดนะครับหรือรหัสวิชามันปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมีเพียงแค่ห้าตัวอักษรนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่น นี้นะครับ แบบนี้นะครับสังเกตมันจะมีเว้นวรรคตัวเลขมันจะมีอยู่เพียงสี่ตัวเท่านั้นนะครับถ้าหากเป็นแบบนี้รหัสวิชาไม่ถูกต้องนะครับรหัสวิชามีเว้นวรรคอยู่นะครับแทรกอยู่ในระหว่างชื่อนะครับดังนั้นตัวนี้เราก็ลบวิชานี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ จากนั้นครูก็บันทึกเข้ามาใหม่นะครับ กดเพิ่มนะครับ ในภาคเรียนนี้คุณครูสอนกี่วิชาก็เพิ่มข้อมูลลงไปได้เลยนะครับในนี้นะครับเป็นตารางสอนนะครับ อย่างของ โรงเรียนก็จะมี คาบคุณธรรมนะครับ คลิกเพิ่มเติมไปนะครับคุณธรรม ถ้าหากมี วิชาอื่นนะครับเช่น Home Room นะครับก็สามารถที่จะบันทึกเข้ามาได้นะครับ จากนั้นก็ไปที่กำหนดตารางสอนนะครับในส่วนของกำหนดตารางสอนเนี่ยรายวิชาของครูก็จะดึงขึ้นมาเฉพาะรายวิชาที่ลงทะเบียนภายในภาคเรียนนี้เท่านั้นนะครับอย่างของผมก็จะมีเพียงแค่สามวิชาเท่านั้นนะครับ ผมก็ บันทึกข้อมูลไปนะครับเลือกระดับชั้นม หนึ่ง ห้อง หกนะครับวันจันทร์อ่าผมมีคาบสาม สี่นะครับผมมีคาบสาม สี่แต่ผมติ๊กตรงที่คาบเริ่มต้นก็คือคาบสามนะครับคลิกเลือกตรงที่คาบสามนะครับจากนั้นไประบุว่าเป็นคาบคู่นะครับเป็นคาบคู่ คาบที่สามคาบคู่ก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า เพิ่มข้อมูลตารางสอนอ่ารายวิชาวิทยาการคำนวณหนึ่งม หนึ่งทับหกปรากฏอยู่ในตารางสอนแล้วนะครับปรากฏอยู่ในตารางสอนแล้ว อ่าต่อไปครูก็เพิ่มนะครับรายวิชาเข้าไปได้นะครับอ่าม หนึ่งทับห้าวันอังคารนะครับคาบที่หนึ่งนะครับคาบคู่ อ่าคุณครูก็ทำแบบนี้ไปจนครบทุกห้องนะครับไปจนครบทุกห้องม หกทับ หนึ่งวันอังคารนะครับ คาบสาม คาบคู่ เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าคราวนี้คาบคาบ คาบสอนก็จะมาแล้วนะครับ วันพุธนะครับม หก ทับสามวันพุธ คาบที่หนึ่ง อ่าค่อยๆเพิ่มไปแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกผิดนะครับจะลบตรงไหนนะครับเลื่อนไปด้านล่างนะครับมันจะมีจากการคาบสอนอย่างนี้นะครับคาบสอนไหนที่บันทึกลงไปผิดนะครับอ่าอย่างเช่นสมมุติวันพุธนะครับผมเลือกเป็นวิทยาการคำนวณหนึ่งแล้วกันนะครับม หนึ่งทับหนึ่งวันพุธคาบสามนะครับ อ่าเพิ่มเข้าไป อ่าแต่ ในตารางสอนของผมเนี่ยวันพุธไม่มีนะครับไม่มีหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ไม่มีหนึ่งทับหนึ่งแต่เป็นหนึ่งทับสองนะครับผมก็ลงมาด้านล่างนะครับหนึ่งทับหนึ่งวันพุธคาบสามสี่ไม่มีใช่ไหมก็ลบนะครับ ลบไปนะครับอ่าในตารางของเราก็จะหายไปแล้วนะครับก็ ไปเลือกใหม่นะครับเป็นม หนึ่งทับ สองนะครับวันพุธคาบที่ คาบที่หกนะครับคาบคู่ เพิ่มนะครับ อ่ะก็จะได้ตารางปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า สำหรับภาคเรียนนี้นะครับจะมีชั่วโมงประชุมนะครับซึ่งคุณครูไม่ได้เช็คชื่อนักเรียนอะไรก็ไม่ต้องลงในตารางสอนนะครับ ไม่ต้องลงในตารางสอนม หนึ่งทับ สามนะครับ วันพฤหัสคาบหกเจ็ดคาบคู่นะครับ โอเควันพฤหัสมาแล้วนะครับต่อไปก็วันศุกร์นะครับ คำนวณหนึ่งมหนึ่งทับสี่ วันศุกร์นะครับคาบหนึ่งสองนะครับ คาบคู่เพิ่ม อ่าวันศุกร์มาแล้วนะครับ จากนั้นวันศุกร์มีคุณธรรมนะครับคุณธรรมม หก นะครับก็เลือกระดับชั้นม หก ห้องสองวันศุกร์นะครับคาบที่สี่นะครับเป็นคาบเดียว ก็เอาไว้เช็คประกอบกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมของม หกทับสอง ไปวิทยาการคำนวณหนึ่งม หนึ่งทับหนึ่งวันศุกร์นะครับคาบที่หก คาบคู่เพิ่ม ของผมววิชาสุดท้ายนะครับ วิทยาการคำนวณสามนะครับม หกทับสองนะครับ วันศุกร์คาบที่แปดเก้านะครับคาบแปด แปดเก้าคาบคู่นะครับ อ่าตอนนี้ตารางสอนก็ บันทึกลงไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับบันทึกลงไปในระบบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถมาคลิกในส่วนของตารางสอนนะครับเพื่อที่เช็คดู ตารางสอนว่าถูกต้องไหมมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับอ่าถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับครูสามารถบันทึกข้อมูลนักเรียนรายวิชาได้แล้วนะครับก็ให้ไปคลิกที่เมนูบันทึก นักเรียนเข้าเรียนนะครับก็คลิกที่บันทึกข้อมูลนะครับ อ่า ไอ้ที่นี้บันทึกย้อนหลังจะไม่มีแล้วนะครับตอนนี้วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับมันก็จะดึงข้อมูลตารางสอนเฉพาะของวันจันทร์มาเท่านั้นนะครับคุณครูสามารถคลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ ถ้าคุณครูประจำชั้นนะครับบันทึกข้อมูลนักเรียนเรียบร้อยแล้วก็จะมี สถานะนะครับให้เราคลิกเลือกนะครับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้หนึ่งทับหกก็ เข้าเรียนครบทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถคลิก บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ บันทึกข้อมูล ข้อมูลสถานะก็จะ save นะครับเพราะเป็นคาบคู่ก็เลยต้อง save สองครั้งนะครับจะมีขึ้นสถานะ save save ขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าคุณครูบันทึกการเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคุณครูย้อนกลับไปในส่วนของบันทึกข้อมูลนะครับจากปุ่มบันทึกที่เป็นปุ่มสีเขียวนะครับก็จะขึ้นมาเป็นปุ่มสี ส้มๆนะครับบอกว่าแก้ไขนะครับซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปแก้ไขรายละเอียดของนักเรียนได้นะครับว่านักเรียนคนไหนเป็นยังไงมามาสายนะครับ ถ้าลาระบบจะลาจากคุณครูที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับหรือลาไปร่วมกิจกรรมอื่นๆครูที่มีหน้าที่ในส่วนของการดูแลนักเรียนลาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของกิจการนักเรียนนะครับจะเป็นคนเช็คการลาให้นะครับดังนั้นในการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนถ้าลานักเรียนจะมีสถานะลาโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องคลิกลานะครับ นั้นถ้าคุณครู ไม่พบนักเรียนในห้องเรียนนะครับก็มีคลิกได้สามอย่างนะครับก็คือกิจกรรมหรือหนีเรียนนะครับหรือถ้าเรียนมาที่หลังก็คลิก มาสายในห้องเรียนได้นะครับตรงนี้ก็คือมาโรงเรียนปกติแต่เข้าเรียนในรายวิชาของครูเนี่ยช้า นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ก็ขอ อ่าจบ การสาธิตนะครับ การใช้การ ลงตารางตารางสอนนะครับ แล้วก็การบันทึกนักเรียนเข้าเรียนประจำภาคเรียนที่หนึ่งทับหกสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากคุณครูมีข้อสงสัยนะครับ หรือต้องการสอบถามใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ inbox การโทรเข้ามา หรือจะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวนะครับ ก็ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ